เห็นยังเห็นยังตอนนี้เห็นแสงไฟยังเห็นแสงไฟยัง
ยังไม่เห็นยังไม่เห็น
รีบหาที่สูงแล้วส่องมาที่ไฟตอนนี้พายุกำลังจะมาแล้วเร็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 ว โชคโชคยังได้ยินอยู่ไหมยังได้ยินอยู่ไหม
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
โอ้ ลมมาแล้วลมมาแล้วเร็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 ว
ไฟมาใหม่หน่อยเห็นไฟผมไหม
เฮ้ย
เห็นไฟผมหรือเปล่า
ยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
แล้วเห็นไฟแล้วเห็นไฟแล้ว
อ๋อโอเคโอเคเห็นแสงไฟแล้วเห็นแสงไฟแล้วเห็นแสงไฟแล้วลงมาเลยลงมาเลยระวังลื่นระวังลื่นช่วงเขาช่วงนั้นมันมีตะไคร่อยู่
มีเรื่องจะเล่าให้ฟังถึงรถก่อน
ก็บอกแล้ว เขาอยากให้โชคอุทิศบุญให้เขาเลยมากวน แอดมิน ท่านผู้ชมครับตอนนี้แอดมินโชคกำลังลงมาแล้วครับเห็นแสงไฟแล้วครับ ไม่ต้องห่วงครับเห็นแสงไฟแล้วครับปลอดภัยแล้วครับปลอดภัยแล้วครับ เร็ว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 พายุมาพายุมา เหรอ แสดงมาขึ้นเขาไปอีกฝั่งหนึ่งท่านผู้ชมเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเดินทางออกจากป่าก่อนครับผมสวัสดีครับ